สวนได้ดีถือว่าออกแบบสวน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดู งานมุงหลังคาใบจากนะครับ ซึ่งเป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยม ตอนนี้เราได้ทำการขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ผูกไม้ลวกกับทางโครงเหล็ก ซึ่งเป็น ไม้กลอนเพื่อรัด โครง ยาคาตับจากนะครับ ได้พามาดูในการมุ
สามอย่างไปโดนสี่อย่าง
งก็จะซ้อนทับกันอยู่ที่ประมาณ1 นิ้ว 1 นิ้วกว่าๆนะครับ ตอนนี้ได้เริ่มมุงละ ต้องเย็นๆเนาะ บ่ายไม่ไหวร้อน แดดจัดมากเลย
ตั้งทั้งวันนั่นแหละเพราะว่ามันร้อนร้อนร้อน
ร้อนปวดหัวตุบๆเลยอ่ะพื้นที่ภาคกลางทุกภาคอะตอนนี้เนาะ ตอนนี้รอฝนอย่างเดียว
ที่ไร่ผมมันเป็นนาที่บ้านผมอ่ะ โทรมาเมื่อเช้าเท่าไหร่19โอ้โห
นี่ โอ
ธรร้มดาแฮะ
<laughs>
อิจฉาอิจฉา อิจฉาที่เตือนเดี๋ยวตาบล็อกก่อน
นี่นะครับเราได้ทำการเริ่มมุงนะครับ
คนทางโน้นบอก
ก็จะเป็นริ้วออกมาสวยงาม
ยอด19
มุมทีละด้านนะครับ รอบรัดรอบ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะครับที่ได้ทำการปลูกไว้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับ จาก พื้นที่โล่งๆนะครับตอนนี้ก็มีทั้งกล้วยมะละกอไผ่ ชะอม ต้นแค อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เริ่มมุงแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด เมื่อมุงเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายเพื่อลงคลิปให้เพื่อนดูรูปทรงอีกทีนะครับ บ้านดินกลางสวน นี่นะครับเป็นด้านล่างของหลังคา
กื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นไปตาม บทบาทภารกิจสำคัญของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผที่มีบทบาทภารกิจในการจัดทำนโยบายและแผนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศ